ฟังผมสิ ฟังผม ฟังผม ฟังผมก่อน คุณจะให้ทีมงานของคุณน่ะฟังคุณ คุณเคยฟังเขาบ้างหรือยัง คุณเคยรู้ความต้องการของเขาหรือยังว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร เป้าหมายของคุณไม่ใช่เป้าหมายของเขา เคยเห็นไหมคะ นักพูดเก่งๆมากมายนะคะ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะว่าเขาอะสักแต่พูดดีนะคะ พูดเก่ง แต่ว่าเขาไม่เคยรับฟังความต้องการของผู้คนเลย เขาไม่เคยทำลงไปทำงานจริงเลย ได้แต่พูด ได้แต่เขียนบทความ แต่ว่าการลงมือทำงานจริงๆอะคุณไม่เคยปรับตัวเข้าหากับทีมงานของคุณเลย คุณไม่เคยฟังว่าทีมงานของคุณเนี่ยต้องการอะไร ทำไมเขาถึงให้คุณเช็คฟอร์ม ทำไมเขาถึงให้คุณแยกประเภทนะคะ A กลุ่ม A B C D นะคะ ทำไมเขาถึงให้เกิดการเปิดใจกับผู้มุ่งหวังก่อน ทำไมถึงเราจะต้องรู้ว่าคนที่เรากำลังจะคุยด้วยอ่ะเขาเป็น type ไหน เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ เราจะไม่สามารถให้ทุกคนน่ะทำตามแบบที่เราต้องการได้ทั้งหมด เราไม่สามารถออกแบบระบบระบบเดียวที่ให้ทุกคนใช้ เหมือนเป็นระบบอย่างเช่นผลิตสับปะรดกระป๋องอย่างเงี้ย เอาสับปะรดมาผ่าผ่าเสร็จแล้วขั้นตอนเอาไปหั่น หั่นเสร็จแล้ววิ่งสายพานเอาบรรจุใส่กระป๋อง แล้วก็สลาก แล้วก็ปิดฝา อันนี้คือระบบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ แต่เราไม่สามารถเอาระบบแบบนี้ที่เป็นแบบหุ่นยนต์มาใช้กับคนเราอ่ะไม่สามารถไปเชิญเขามาร่วมธุรกิจด้วยวิธีการเดียวกันทั้งหมด อย่างเช่น ถ้าเราไปเจอกลุ่มนักธุรกิจนะคะ ที่มีการทำธุรกิจเป็นขนาดใหญ่เป็นหลักแสนหลักล้านอยู่แล้วเนี่ย เราจะไปเชิญเขาด้วยวิธีการเดียวกันกับคนทั่วๆไป เช่น ไปเชิญเขาด้วยการแชทพิมพ์ แล้วถามเขาว่าเขาสนใจไหมต้องการรายได้เพิ่มอีก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวันเนี่ย คุณคิดว่าเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ มีโรงงานใหญ่โต มีรายได้อยู่แล้วหลักแสนหลักล้านอ่ะ เขาจะสนใจมาทำธุรกิจที่สร้างเงินหลักพันต่อวันถึงจะต้องรู้ว่าทีมงานของเราแต่ละคนเนี่ยมีไทป์แบบไหน
ทำไมเราไหมคะ
บางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบสนุกสนานชอบอยู่กับผู้คนมากๆนะคะ ชอบสังสรรค์ ชอบพูดชอบคุย ส่วนบางคนก็เป็นคนชอบทำงานหลังบ้าน ชอบทำงานอยู่กับระบบ ไม่ชอบแสดงตัว ไม่ชอบขึ้นเวที ไม่ชอบพูดกับคนหมู่มาก ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีเวของเขา มีทางที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ระบบเดียวกันกับคุณ เขาก็มีวิธีการที่ทำให้ไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันในแบบที่เขาถนัด เช่น ปลาต้องว่ายน้ำ ลิงต้องปีนต้นไม้ เราไม่สามารถให้ลิงมาว่ายน้ำแล้วให้ปลาไปปีนต้นไม้ได้ ถ้าเรารู้ว่าเขาเนี่ยมีความถนัดแบบไหน มีท่าถนัดของเขายังไงเนี่ย เราก็จะสามารถโค้ชเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้ เราจะไม่สามารถยัดเยียดนะคะ ให้เขาทำตามเราทุกอย่างแล้วบอกว่าทำวิธีนี้สิประสบคุณอยากมีทีมที่โตประสบความสำเร็จทำธุรกิจกับเราไปยาวๆยืนยาวนะคุณจะต้องรู้จักเขาให้มากพอ
ว่าถ้าความสำเร็จ
ไม่ใช่ยัดเยียดหรือบังคับให้เขาทำวิธีเดียวกันกับคุณ ยัดเยียดให้เขาเนี่ยต้องมีเป้าหมายเดียวกับคุณ หลายคนนะคะ มีงานที่รัดตัวอยู่แล้ว เวลาน้อยนะคะ แต่ว่าเขามีความสนใจอยากจะหารายได้เพิ่ม อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่เราต้องให้เวลาเขาค่ะ เราต้องให้เวลาเขา ไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดสินเขาว่าเขาอ่ะไม่โฟกัส อย่างหยกเนี่ยนะคะทำงานประจำทำเรียนโทไปด้วยทำธุรกิจ network ไปด้วยหยกก็ประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องที่หยกทำแต่จะมาบังคับว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องทำงานประจำแล้วเนี่ยแหละธุรกิจอันนี้มันเป็นธุรกิจที่สุดยอดออกมาทำเต็มตัวเป็น full time นะคะ อย่าไปบิ้วทีมงานคุณแบบนั้น เพราะอะไรคะ เขาอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายแบบแค่เงินอย่างเดียวอะเขาอาจจะมีครอบครัวที่ต้องดูแล มีพ่อมีแม่นะคะ มีสิ่งที่ต้องทำในสิ่งที่เขารัก ในสิ่งที่เขาจะต้องแบ่งเวลาเพื่อชีวิตของเขา เพื่อเป้าหมายของเขาที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนคุณ คุณอาจจะเป้าหมายแบบประสบความสำเร็จนะคะ เป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท แต่เขาอาจจะต้องการแค่ว่าเออมีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่ง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่งานที่เขาทำอยู่มันเป็นงานที่เขาก็รักอ่ะ เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง เขาไม่จำเป็นต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณก็ต้องเข้าใจเขา ต้องฟังเสียงเขาว่าเขาอาจจะมีพ่อแม่ต้องดูแล เขาอาจจะมีลูกเล็กที่จะต้องไปรับไปส่ง ต้องมาสอนการบ้าน ต้อง
In
มาดูแลให้ความอบอุ่นกับลูกนะคะ
the tree.
เขาก็มีความสุขในแบบของเขาเขามีครอบครัว
Can you see the bird?
เขาต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัว
The bird is
คุณจะ ประชุมสองทุ่มสามทุ่มเขาสามารถเข้ามาประชุมได้
in the tree.
คุณจะไปตัดสินเขาว่าไม่ทำเต็มร้อย เขาไม่ทำเต็มที่ เขาไม่มีทางประสบความสำเร็จอะแล้วคุณก็ตัดตัดสินเขาไปเลย คุณไม่เคยฟังเสียงของทีมงานของคุณว่าทีมงานของคุณเนี่ยต้องการอะไร แล้วมีความสุขใน way แบบไหน แต่ละคนเนี่ยจะมี flow หรือว่ามีท่าถนัด ถ้าเกิดเขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเออมันเป็นตัวเขา มันเป็นตัวตนของเขา มันเป็นมันลื่นไหล มันทำแล้วมันลื่นไหล มันทำแล้วมันสนุก มันสบาย มันมีความสุขอะแบบเนี้ยโอเคใช่นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาต้องมาฝืน flow เขามาทำในสิ่งที่เขาไม่รัก เขามาทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัดไม่ชอบเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะออกไป คุณก็จะต้องหาใหม่เข้ามาเรื่อยๆ คุณเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณไม่เคยฟังเสียงของทีมงานของคุณเลยนะ หรือคุณจะต้องฟังเขาอย่างจับประเด็น แล้วก็ค้นหาความต้องการของเขา แล้วใส่ใจกับประเด็นปัญหาของเขาอย่างจริงจัง เป็นคนดีให้ได้ก่อนทำธุรกิจเครือข่าย คุณต้องเป็นนักฟังที่ดีด้วยค่ะ